เราบ่ดีบ่
ขาบ่ดีเย็บมา ลากขาปุบๆมาจังซี่นะ
อ๋อ
ขาหนึ่งขาหน่อยขาใหญ่
เพิ่นอุบัติเหตุ
คุยกันในกลุ่ม
คนท่ารถลงอยู่เรื่อย
บ้านบ้านมันอยู่นี่อยู่ใกล้ๆนี่ เรียบร้อยแล้วลูกพี่ มันหนาวเนี่ย ไปดำไปดำอยู่
ใคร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 ลงไปซอยนะ
รับแจ้งว่า
มาเออขึ้นมาเลยลงเลยน้
โอ้เสือปีน บ่มันจะถอดเสืออะไรยังวะ
ำผมแก่เสือ
เออ
โอ้ยผ่าปิด จมูกเลย
กลุ่มแก้เสือเสือทูดังไว้แล้วเหรอ
ยางเครื่องยังหมูหลอดคน เอ๊ะเนี่ยเดียว
นี่ยังก็เกือบ
เนี่ยยังอยู่กันอยู่เนาะ
ยังเกือบ
ตำมะพุงก็หาหอย ตำสิแขกให้กินในเด้อ
ล่าสุดเจอแก
คุยกับเราอ่อนจังโมง
ปลาช่อน
ประมาณสามโมงขั้นกว่ากับกว่าสามโมงจังหน่อย
สามโมงวันที่ ตอนแรกสามโมงแรง
สามโมงแรง
สามโมงค่ำนั่นบ่ที่ค่ำบ่ โมงมาสามแล้วก็แต่ที่หาโมงแล้วก็แต่
คลิปเครียดไปเลยเด้อ สามสิบเครียด
มาผู้เดียวบ่ครับ
มาผู้เดียวซื้อใส่แยงมาเนี่ย คนหาถามอยู่ถามร้านว่า เขาอยากตำมะฮุงเนี่ย
เห็นเห็นล่าสุดเห็นล่าสุดเห็น เห็นล่าสุดนี่สุดท้ายเทื่อสุดท้ายจักโมงครับ ไปเห็น
อันเห็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
บ่ ผู้ใหญ่เห็นตอนตอนตอนเช้ามื้อนี้บ่
ลงดึง
เช้ามื้อนี้
ลงดึงครับ
จักโมง
ลงดึง
แบงค์แบงค์มันไปเอาเสื้อก่อนพี่
หกโมง
หกโมงบ่
เพราะว่าเขาแจ้งออกไปวิดีโอแจ้งมาเจ็ดโมงครึ่ง
เช้าตื่นอยู่
วิดีโอแจ้งมาเจ็ดโมงครึ่งน่าจะเห็น
เมาเมาแน่ซึมแน่บ่จักแล้ว
คนเมาถือน้ำมันก็ตะคิวจับหมดแล้ว
เมาลงน้ำมันเซ็ตเนาะ
โคไซหมู่สามบ่
เอา
โคไซหมู่สาม
ผม ผมสิเอาแต่แบบผมตัก
ประมาณ
แต่ก็เอาลงลงสุดนะ
เจ็ดนาฬิกาของวันที่สองเนาะ
ญาติญาติติดใจ
ฉีก ผ่าก็ได้
เรื่องการตายของเราอยู่บ่
อืม
บ่ติดใจเนาะแต่สั่นผมสิจำหน่ายศพให้เด้อ
คิดว่าคิดว่าเราจมน้ำตายเองเนาะ